สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องงานราชการพี่น้อง อยู่ในอำเภอแห่งหนึ่ง ก็คือว่ามีครอบครัวหนึ่งเพิ่นพาลูกไปเปลี่ยนนามสกุลเนาะ เนื่องจากว่าได้เลิกรากับสามีนานแล้ว แล้วทางอำเภอก็เฮ็ดตามระเบียบการ ยกเว้นการเก็บเงินเนาะพี่น้อง การเก็บเงินนี่ก็เก็บหัวละ 500 ทั้งๆ ที่ระเบียบการควรเก็บคนละ 50 บาท ซึ่งถ้านับเป็นจำนวนเท่าก็คือ 10 เท่าเนาะพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นทางนี้ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เป็นหยังคือต้องจ่ายเยอะ ตอนแรกก็บ่ได้เอะใจ แล้วเงินนั้นก็คือเก็บใส่เก๊ะไป เสร็จแล้วตอนได้ใบเสร็จ ก็คือได้ใบเสร็จ 100 เพิ่นก็เลยเกิดข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ใบเสร็จ 100 แล้วเงินส่วนที่เหลือล่ะ ส่วนที่เหลือนี่คือเงินอิหยัง ฉันจ่ายค่าธรรมเนียมค่าอิหยังไปจั่งซี้นะ บัดนี้ก็เลยได้แบบว่ากลับบ้านไปคุยกันกับคนอยู่เฮือนนี่ละ บัดทีนี้คนอยู่เฮือนก็ได้มีการติดต่อไปทางนายอำเภอ แล้วก็มีการติดต่อไปทางปลัดผู้นี้โดยตรง แล้วได้มีการอัดเสียงตอนที่เว้า ซ่อยเขาซ่อยเฮานี่มันซ่อยอิหยัง หลายๆ คนก็แบบว่าฮู้กันดีอยู่เนาะพี่น้อง บัดทีนี้เงินนี่เพิ่นว่าเอาไปซ่อยเหลือชาวบ้านที่ยากจน แล้วถามแหน่ คนที่เขาไปนี่เขาเป็นคนรวยหรือยังไง ถึงจะมีเงินไปบริจาค แล้วการบริจาคอะ มันควรบริจาคจากใจ บ่แม่นเป็นการมัดมือชก หรือเป็นการบังคับกลายๆ แบบนี้ มันบ่สมควร งานราชการเขาให้เก็บส่ำใดก็คือต้องเก็บส่ำนั้น เฮ็ดแบบนี้มันเข้าข่ายทุจริตในหน้าที่หรือเปล่า เรื่องนี้มันเป็นความคิดเห็นเล็กๆ น้อยๆ ของข้อยคือกัน หลายคนมีการคอมเมนต์ว่าเป็นแบบนี้หลายท้องที่ แล้วก็มีการเก็บใต้ตอกใต้โต๊ะ เอิ้นบ้าน เอิ้นแบบภาษาผู้ดีก็คอร์รัปชันล่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าหั้นจะระบุเป็นตัวบุคคล และมีหลักฐานเข้มงวดจริงๆ ก็ต้องมีวิดีโอในการเอิ้นเก็บในการจ่าย และซึ่งมันบ่ค่อยสิมีได้มักง่าย เพราะว่าคนจำพวกนี้เขาก็ระวังโตพอสมควรเนาะพี่น้อง หลายคนคอมเมนต์บอกว่าเมื่อเฮาบ่อยากสิจ่าย หรือเฮาบ่อยากบริจาค หรือเฮาบ่อยากให้เขาตามยอดที่เขาเรียกร้อง เฮาแบบว่าฮู้เท่าทัน เขาก็จะเฮ็ดในอีกมุมหนึ่ง ประมาณว่าให้เฮานั่งถ่าอยู่หมดมื้อนั่นแหละ จนแล้วงาน จนแล้วงานดอก บอกว่าเอามาในมื้ออื่น มื้อฮือ จั่งซี้มันเป็นเรื่องที่ เกินไปหรือเปล่า แต่ข้อยก็ว่านะ ซุมื้อนี้ซุคนมีกล้องมีโทรศัพท์ ถ้าสมมุติว่าเฮาไปกดบัตรคิว แล้วมันฮอดคิวเฮา แต่เขาโดดไปคิวนั่นคิวนี่ หรือบ่ว่าง แบบว่าว่างแล้วก็บ่ฮับเฮา บ่รับเฮาจักเทื่อจั่งซี้ คืออัดวิดีโอแล้วก็ตามคิวเลย พอคิวเฮาขึ้นปุ๊บ คิดว่าเขาสิแกล้ง คืออัดวิดีโอไว้เลย เวียนไว้เลย ซุมื้อนี้นักข่าวในท้องที่ หรือแม้กระทั่งการส่งข่าว ส่งวิดีโอจำพวกนี้ไปในเพจของช่องข่าวต่างๆ เขาก็สิเอาไปลงข่าว สุดท้ายแล้วมันอาจสิดัง และมันอาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับคนอีกหลายๆ คนที่จะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะพี่น้อง บางทีเฮาก็ต้องซ่อยกัน ถ้าสิว่าถ้าให้หน่วยงานเขาตรวจสอบกันเอง เขาก็คงตรวจสอบกันบ่พ้อดอกเนาะ มีแต่เฮานี่ล่ะผู้ที่ประสบเหตุ อัดวิดีโอเก็บหลักถอกหลักฐาน แล้วก็แจ้งในหน่วยงานข่าว เพราะว่าแจ้งตำรวจแจ้งอิหยังแบบนี้มันอาจสิช้าไปบ้าง เพราะมันอาจสิบ่แม่นอันคดีดังหรือคดีที่ใหญ่หลวง เพราะว่ามันอาจจะเป็นเงินหลักร้อยหลักพัน อาจสิขี้หมูขี้หมาสำหรับเขาอะเนาะ เฮาก็บ่ได้มั่นใจดอกว่าสิยังไง แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่มันออกข่าว มันถึงจะเป็นเรื่องใหญ่เนาะ เฮาก็ต้องใช้ช่องทางที่เฮาสามารถที่จะทำได้ แล้วก็ซ่อยเหลือบ้านเมืองเฮาที่ว่ากำลังประสบเหตุพวกนี้ค่อนข้างเยอะเนาะพี่น้อง